สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนจ้า มื้อนี้อ้อมพาพี่น้องมากินก้อยเนื้อมะนาวจ้า ผักแกมกะมีผักซีลาว อ่าถั่วฝักยาวกะหล่ำโหระพาจ้าหอมแดงพริกสดเนาะค่ะกระเทียมพร้อม จ้ะข้าวเหนียวก็ไว้ข้างล่างคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้มากินกับน้องบีมจ้ะน้องบีมนั่งอยู่ข้างๆจ้ะ เอาข้าวเหนียวไว้ทั้งเทิงก็ได้ค่ะ มาจ้ะพี่น้องจ้ามากินข้าวแลงข้าวอ้อมค่ะ อยากกินก้อยขมอยู่ค่ะแต่ว่า ไอ้น้องบีมกินน้ำเนาะจ้ะอ้อมก็เลยเห็นเป็นก้อยเนื้อมะนาวจ้ะ มาค่ะพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันค่ะ ไม่ได้กินก้อยเนื้อโดนแล้วนะจ้ะ ไปหาหมอมาละจ้ะ อ่าหมอสิ ถอนฟันคุดจ้ะ ก็เลยขอหมอว่า บ่คันได้ถอนได้บ่ ประมาณเดือนพฤษภาค่อยมาถอนได้บ่ หมอว่าได้จ้ะ แต่จั่งใดก็ต้องถอนจ้ะ หอมแดงค่ะ ถอนก็อยู่ที่แปดร้อยถึงพันห้าค่ะสี่หนึ่ง แต่ถ้าผ่าก็ประมาณสองพันถึงสี่พันจ้ะ บอกมาว่าบ่คันได้พร้อม ก็เลยบ่คันได้ถอนจ้ะ อืม หน่วยอ่อนๆค่ะเผ็ดจ้ะ บ่คันได้เซาปวดแขวหลายปานใดจ้ะยังปวดปวดอยู่ กินผักก็สิกินบ่ค่อยถนัดปานใดค่ะ หอมแดงจ้ะ กินได้แล้วหอม
มันเป็นยังไง
มันก็อร่อยมันก็หวาน หวานปะ อืม ยายเอาแหนมเนื้อไปให้หนูอยู่อ่ะ กินปะล่ะ ไม่กินเหรอ <laughs> มาทำไม ยิ้มกินข้าวลูก มานี่ มา พี่ยิ้มกินข้าวครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับอย่างนี้ สวัสดีครับ <laughs> ไม่เล่น แม่ให้แม่ให้อันนี้ดีกว่า อืม อืมอร่อยแล้วลูก อืม
ให้เก่งยกมือขึ้น
อืม อืม อืมป้อนแม่จ๋าหน่อย อ๋อ เข้า อืมอร่อยไหมคะ ได้ค่ะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ อืม อืมอร่อยค่ะ อืม อืม ปวดแขวจ้ะ มันกินยากกินซ่า อร่อยไหมคะ อืม กินกับพันผูกไหมครับ พ่อแม่จ๋าน่ะ ไม่ได้ดูกับพี่บีมกิน ไม่เอา อันนี้ให้พี่บีมกิน อืม อร่อยไหม อร่อยไหม อืม แล้วแล้ว มื้อนี้กะมา เฮ็ดคลิปบ่โดนจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะความลาค่าจากละค่ะพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะค่ะ ผิดพลาดประการใดบกพร่องหม้องใดก็ขอโทษขออภัยนำค่ะพี่น้องจ๋า ไปเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง ขั้นพุกหน่อยกับมากวนละค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปบ่ยาวเนาะค่ะ อืมอย่าลูกอย่า น้องบีบออกจากมือน้อง จ้าพี่น้องจ้าอ้อมคออมลาผ้าจากกันด้วยค่ะไว้เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะอาสวัสดีครับก่อนเนอะสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ไปแล้วแม่